สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการบันทึกบัญชีกิจกรรม ของกิจการพาณิชยกรรมตอนที่2นะคะ ซึ่งอยากจะขยายความจากตอนที่1 แล้วก็ให้เห็นตัวอย่างที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของกรณีบริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีรายการเกิดขึ้น 2 เดือนค่ะ ก็คือเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูรายการและทำการวิเคราะห์ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือวันที่ 1 กันยายนค่ะ กิจการมีการซื้อพัดลมนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้เป็นการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อค่ะ และจำนวนที่ซื้อคือทั้งหมดอยู่ 10 เครื่องนะคะ ราคาทุนเครื่องละอยู่ที่ 900 บาท เงื่อนไขการชำระเงินก็คือหรือ credit term อยู่ที่ 3/15 N/30 นะคะ ทีนี้พอเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ทำยังไงใช่ไหมคะ ไม่ยากค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ เราก็รู้เลยค่ะว่า เราจะต้องมีรายการที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหนี้การค้านะคะ ทีนี้เวลาหามูลค่าของเจ้าหนี้การค้าหาไง เราก็เอาจำนวนสินค้าที่เราซื้อมาทั้งหมด 10 เครื่อง คูณในราคาต้นทุนเครื่องละ 900 บาท เพราะฉะนั้นคูณเสร็จก็จะได้มีเจ้าหนี้การค้าอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ทีนี้เรามาให้ความสนใจว่าเมื่อเราวิเคราะห์รายการได้แล้ว เราจะใช้ระบบการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบวิธี periodic หรือ perpetual นะคะ ถ้าเป็นวิธี periodic เราจะทำการเดบิตบัญชีซื้อเท่ากับ 9,000 บาท และเครดิตบัญชีเจ้าหนี้การค้านะคะ 9,000 บาท การบันทึกบัญชีสำหรับวิธี perpetual จะบันทึกโดยเดบิตสินค้าคงเหลือ 9,000 บาท และเครดิตบัญชี เจ้าหนี้การค้านะคะ สังเกตนะคะ จุดที่มีความแตกต่างกันจะอยู่ทางด้านเดบิตค่ะ วิธี periodic เดบิตซื้อค่ะ แต่ perpetual ต่อเนื่องจะบันทึกสินค้าคงเหลือค่ะ ทีนี้ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์รายการที่เกิดขึ้นวันที่ 7 ของเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนโจทย์บอกว่ากิจการมีการขายพัดลมเป็นเงินเชื่อให้กับร้านมหาวิทยาลัย 2 เครื่องในราคาขายเครื่องละ 3,200 มีเงื่อนไข credit term 2/15 N/30 นะคะ แล้วก็มีต้นทุนขายของพัดลมเครื่องละ 900 บาทนะคะ ทีนี้พอเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ สิ่งสำคัญอันแรกเราต้องหามูลค่าของลูกหนี้ให้เจอก่อนค่ะว่าเราจะต้องบันทึกลูกหนี้ไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ ก็คือว่าเราจะเช็คว่าเราขายให้สินค้ากับลูกหนี้นั้นทั้งหมดกี่เครื่องนะคะ อันนี้เป็น 2 เครื่อง และขายเครื่องละ 3,200 บาท ดังนั้นจะบันทึกลูกหนี้เท่ากับเอา 2 เครื่องคูณเครื่องละ 3,200 เป็นเงิน 1,400 บาทนะคะ ทีนี้ในส่วนของการคิดคำนวณหาต้นทุนไว้รอว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะอันนี้จะเอาไว้ใช้บันทึกในวิธี perpetual แบบต่อเนื่องนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องหาราคาต้นทุนไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ต้นทุนก็ดูจากโจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่าขายตัวพัดลมไป 2 เครื่อง และราคาต้นทุนขายอยู่ที่เครื่องละ 900 บาท ก็ไปคูณ 900 เพราะฉะนั้นต้นทุนขายอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ต่อจากนั้นเมื่อเราเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขได้ครบแล้ว ต่อไปเราก็ไปทำการบันทึกบัญชีนะคะสำหรับวิธี periodic ตอนขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ จะทำการบันทึกโดยเดบิตลูกหนี้การค้าหมวด 1 สินทรัพย์ ด้วยยอดที่ขายเท่ากับ 6,400 บาทนะคะ แล้วก็เครดิตบัญชีขายหมวด 4 เป็นรายได้อยู่ที่ 6,400 บาทค่ะ ทีนี้สำหรับในส่วนของวิธี perpetual นะคะ จะมีหลักการบันทึกบัญชีทั้งหมดอยู่ 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 บันทึกการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ขั้นตอนนี้ไม่ได้แตกต่างจากวิธี periodic ก็คือเดบิตลูกหนี้เครดิตขายค่ะ แต่ขั้นตอนที่ 2 ที่วิธี perpetual มีเพิ่มเติมคือทุกครั้งที่มีการขายสินค้า กิจการต้องมีการบันทึกต้นทุนขายเสมอค่ะดังนั้นตัวเลขที่เราเตรียมไว้แล้วต้นทุนขาย 2 เครื่องก็คือ 1,800 บาท เราก็จะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตต้นทุนขายหมวด 5 ค่าใช้จ่ายไปที่ 1,800 บาท และเครดิตสินค้าคงเหลือลดลง 1,800 บาท สินค้าคงเหลือลดลงเพราะเอาสินค้าไปจำหน่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าจุดที่มีความแตกต่างกันระหว่าง 2 วิธีนั้นจะอยู่กระบวนการขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เพราะจะมีการบันทึกต้นทุนขายทุกครั้งเมื่อมีการขายสินค้า และสำหรับขออนุญาตย้อนกลับไปที่ 1 นะคะ จุดที่มีความแตกต่างกันจะอยู่ที่บัญชีที่ด้านเดบิตค่ะ ถ้าเป็นวิธีของวิธี periodic ตอนซื้อสินค้าจะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตซื้อ แต่ถ้าเป็นวิธี perpetual จะเดบิตสินค้าคงเหลือนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเราไปทำการวิเคราะห์วันที่ 27 ของเดือนกันยายนค่ะ โจทย์บอกว่ามีการจ่ายชำระเงินนะคะ ให้กับเจ้าหนี้ร้านเย็นสบายนะคะ ทั้งจำนวนที่กิจการไปซื้อสินค้าในวันที่ 1 กันยายนนะคะ และทีนี้พอเจอโจทย์แบบนี้สิ่งสำคัญต่อมาเราต้องทำการตรวจสอบเช็คว่า วันที่เขาไปจ่ายชำระเงินนี่วันที่ 27 มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดเงินสด ตามเงื่อนไขที่ชำระ 3/15 N/30 ไหมนะคะ ทีนี้ถ้าเราตีความจากเงื่อนไข 3/10 N/35 นั่นแปลว่าถ้ากิจการชำระภายใน 15 วันนับจากวันที่มีการซื้อคือวันที่ 1 ดังนั้นวิธีการนับวันเราก็จะเริ่มนับจากวันที่ 2 เป็นต้นไป แล้วให้ครบ 15 วันก็จะตกไปวันที่ 16 เดือนกันยายนนะคะ ทีนี้โจทย์บอกว่ากิจการนั้นมาจ่ายชำระวันที่ 27 เดือนกันยายน ถ้าดูจากเงื่อนไขแล้วเราจะพบว่าไม่ได้จ่ายชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้น ในสำหรับเคสนี้กิจการจะไม่ได้รับส่วนลดเงินสดนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่าทำไม เพราะไม่ได้ชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดภายใน 10 วันนับจากวันที่ซื้อคือวันที่ 1 และถ้า 10 วันก็ต้องอยู่ในช่วงระหว่างที่ 2 ถึงที่ 16 นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหลังจากที่วิเคราะห์ได้ลงตัวแบบนั้นแล้ว หน้าที่ของเราเราก็จะมาบันทึกบัญชีโดยการจ่ายชำระเงินให้กับเจ้าหนี้การค้านะคะ ทีนี้เราติดค้างในการซื้อพัดลมเป็นเงินเชื่อ เราบันทึกไว้เครดิตเป็นเจ้าหนี้การค้า 9,000 บาท ดังนั้นเช็คแล้วไม่ได้รับส่วนลดเงินสด ดังนั้นก็จะไปจ่ายชำระเงินเต็มจำนวนที่ค้างชำระ โดยกิจการจะทำการบันทึกโดยเดบิตเจ้าหนี้การค้าเท่ากับ 9,000 บาท แล้วเครดิตเงินสดค่ะ และสำหรับวิธี perpetual นะคะ แบบต่อเนื่องบันทึกเหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างทั้ง2วิธีนี้นะคะ ต่อไปวันที่ 30 ของเดือนกันยายนนะคะ โจทย์บอกว่ามีการรับชำระหนี้จากร้านมหาลัยทั้งจำนวน ซึ่งเกิดจากการขายสินค้าให้ในวันที่ 7 นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้แต่เราไปเช็คเงื่อนไขอีกนิดนึงก่อนนะคะว่าเงื่อนไขในการให้ credit term สำหรับร้านมหาลัยนั้น กิจการนั้นให้ credit term อยู่ที่ 3/15 N/30 ทีนี้เราอยากทราบว่าเฮ้ยวันที่เขามาชำระคือวันที่ 30 นี่ ร้านมหาลัยจะได้รับส่วนลดเงินสดไหม วิธีการเราขายสินค้าให้วันที่ 7 ดังนั้นเราก็เริ่มนับวันที่ 8 ให้อยู่ภายใน 15 วันก็จะถึงวันที่ 22 ดังนั้นถ้ามาจ่ายในช่วงระหว่างวันที่ 8 จนถึงวันที่ 22 ก็ย่อมได้รับส่วนลดรับ แต่ผลปรากฏว่าเขามาจ่ายเงินในวันที่ 30 ดังนั้นจึงเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้กิจการนะคะ จะได้รับเงินสดลูกหนี้ทั้งจำนวนที่ค้างชำระ และลูกหนี้จะไม่ได้รับส่วนลดเงินสด เพราะอะไรเหตุผลคำตอบคือไม่ได้ชำระภายในรอบระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากเมื่อพิจารณาครบรอบด้านแล้ว วิธีการบันทึกบัญชีเราก็บันทึกเขาเป็นลูกหนี้ไว้ 6,400 ดังนั้นตอนรับชำระหนี้เราก็รับเต็มจำนวนค่ะ โดยเดบิตเงินสด 6,400 บาท และเครดิตลูกหนี้การค้าออกค่ะ ดังนั้นข้อนี้วันที่ 30 กันยายน วิธีการบันทึกบัญชีทั้ง periodic และ perpetual ไม่มีความแตกต่างกันทั้งสองส่วนนะคะ
ในลำดับถัดไปเราจะทำการวิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ของวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ กิจการมีการซื้อเครื่องปรับอากาศเป็นเงินเชื่อนะคะ แล้วก็ซื้อจากบริษัทแอร์เย็นจำนวนทั้งหมด 10 เครื่องในราคาทุนเครื่องละ 10,000 บาท และเงื่อนไขที่ชำระคือ 2/15 N/30 ค่ะ อันนี้เราก็ตีความว่าเขาให้ credit term 30 วัน แต่ถ้าสามารถชำระภายใน 15 วัน นับจากวันที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลด 2% นะคะ ทีนี้พอเจอโจทย์แบบนี้ขั้นตอนแรกเลยค่ะ หามูลค่าของเจ้าหนี้การค้าที่เราจะบันทึกไว้ก่อนนะคะ การหานั้นก็เอาข้อมูลจากโจทย์ค่ะ เราซื้อมาทั้งหมด 10 เครื่อง และในราคาเครื่องละ 10,000 บาท เราก็เอาจำนวน 10 เครื่องคูณเครื่องละ 10,000 บาท ดังนั้นเราก็จะบันทึกเจ้าหนี้การค้าไว้เท่ากับ 100,000 บาทนะคะ ทีนี้การบันทึกบัญชีแบบวิธี periodic เราจะเอาเข้าบัญชีซื้อค่ะ และมูลค่าอยู่ที่ 100,000 บาท แต่ถ้าเป็นวิธี perpetual เราจะเอาเข้าบัญชีสินค้าคงเหลือนะคะ แล้วเครดิตบัญชีเจ้าหนี้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะเห็นความแตกต่างว่าบัญชีที่บันทึกแตกต่างกันระหว่าง 2 วิธีนี้จะอยู่ที่บัญชีด้านเดบิตนะคะ ทีนี้ต่อไปวันที่ 10 ค่ะ มีการซื้อเตารีดไอน้ำเป็นเงินเชื่ออีกแล้วค่ะ แล้วก็เงื่อนไขอยู่ที่ 3/15 N/60 สำหรับเคสนี้นะคะ เงื่อนไขตัวนี้แปลว่าการให้ credit term อยู่ที่ 60 วัน แต่สามารถชำระภายใน 15 วันนับจากวันที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดอยู่ที่ 3% นะคะ ดังนั้นเจอโจทย์แบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ต้องหายอดมูลค่าของเจ้าหนี้การค้าให้เจอก่อน โดยเราจะไปดูว่ากิจการนั้นมีการซื้อสินค้าทั้งหมดกี่เครื่อง ก็เอา 10 เครื่องค่ะ แล้วคูณในราคาเครื่องละ 980 ดังนั้นเราจะบันทึกเจ้าหนี้ไว้ทั้งหมดคือ 9,800 บาทค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วิธี periodic เราจะเอา รายการที่เกิดขึ้นนั้นไปบันทึกไว้ในบัญชีซื้อค่ะ โดยเดบิตบัญชีซื้อที่ 9,800 บาท และทางด้านวิธี perpetual จะเดบิตสินค้าคงเหลือ 9,800 บาทค่ะ และบัญชีที่อยู่ด้านเครดิตจะบันทึกเจ้าหนี้การค้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นความแตกต่างว่าด้านที่มีการบันทึกบัญชีที่แตกต่างกันจะอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นวิธี periodic จะใช้บันทึกโดยวิธีบัญชีซื้อค่ะ แต่ถ้าเป็น perpetual จะบันทึกเดบิตสินค้าคงเหลือนะคะ ทีนี้ในวันที่ 12 ของเดือนตุลาคมเกิดเหตุการณ์ก็คือว่ากิจการมีการส่งคืนเตารีดไอน้ำค่ะ ที่กิจการเคยซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อจากบริษัทรีดเรียบนะคะ ส่งคืนไปหมด 5 เครื่องค่ะ ดังนั้นรายการที่เราต้องหาคำตอบให้เจอก็คือส่งคืนและส่วนลดค่ะ เราก็เอาจำนวนที่กิจการส่งคืนไป 5 เครื่องค่ะ และคูณเครื่องละกี่บาท เราก็ไปเช็คค่ะ ว่าตอนที่เราซื้อเตารีดนั้น เราซื้อเครื่องละเท่าไหร่ ก็พบว่าเราซื้อเครื่องละ 980 บาท ดังนั้นเอาสินค้าที่คืน 5 เครื่อง คูณเครื่องละ 980 บาท ก็จะส่งคืนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 4,900 บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปบันทึกบัญชีดังนี้ค่ะ กิจการจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้าค่ะ แล้วก็เครดิตส่งคืนและส่วนลดค่ะ เป็นหมวด 5 นะคะ 4,900 บาท และวิธี perpetual ก็บันทึกเหมือนกันคือเดบิตเจ้าหนี้การค้า แล้วก็ แต่ส่วนที่ต่างอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ส่วนที่ต่างจะอยู่ด้านเครดิตค่ะ เพราะว่าวิธี perpetual เวลาที่มีการส่งคืนและส่วนลดนั้น กิจการจะต้องบันทึกไว้ในบัญชีสินค้าคงเหลือค่ะ อันนี้นะคะ จุดที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นแบบวิธี periodic ก็จะเครดิตส่งคืนและส่วนลด ส่วนจำนวนเงินนั้นเหมือนกัน
ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของวันที่ 15 เดือนตุลาคมนะคะ โจทย์บอกว่ากิจการมีการขายเครื่องปรับอากาศเป็นเงินเชื่อนะคะ ให้กับหอพักสีขามเรียงคือจำนวน 5 เครื่อง และขายในราคาเครื่องละ 15,000 บาท เงื่อนไขคือ 2/10 N/30 ก็แปลว่าให้เครดิตเทอม 30 วัน แต่ถ้าชำระภายใน 10 วันนับจากวันที่ 15 ที่ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อก็จะได้รับส่วนลด 2% นะคะ และหลังจากนั้นโจทย์ให้ข้อมูลด้วยมาก็คือต้นทุนของ ตัวเครื่องปรับอากาศนะคะ ทีนี้พอเจอโจทย์วันนี้เราก็จะเตรียมข้อมูลทั้งตัวเลขแล้วก็ชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะอันดับแรกค่ะบัญชีลูกหนี้การค้าให้เจอก่อนค่ะว่าเราจะต้องตั้งบัญชีลูกหนี้การค้าทั้งหมดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ วิธีการก็คือให้เอาจำนวนสินค้าที่ขายกับลูกค้าจำนวน 5 เครื่อง และเอาราคาขายเครื่องละ 15,000 บาทนิสิตก็เอา 2 ตัวนี้คูณกันนะคะ แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะบันทึกลูกหนี้ไว้เท่ากับ 75,000 บาทนะคะ แล้วในขณะเดียวกันถ้าใช้การบันทึกบัญชีแบบ perpetual นะคะ แบบต่อเนื่อง กิจการต้องบันทึกต้นทุนขายทุกครั้งเมื่อมีการขายสินค้า ดังนั้นตัวเลขถัดมาที่ต้องจัดเตรียมก็คือต้นทุนขายค่ะ ต้นทุนขายก็ไม่ยากค่ะ กิจการขายทั้งหมดกี่เครื่อง 5 เครื่อง และในราคาต้นทุนละกี่บาท โจทย์จะบอกอยู่แล้วค่ะ ก็นำมาคูณแสดงว่าได้ต้นทุนขายอยู่ที่ 50,000 บาท ต่อจากนั้นเราจะไปทำการบันทึกบัญชีนะคะ ถ้าเป็นแบบวิธี periodic นะคะ กิจการจะบันทึกขั้นตอนเดียวเลยก็คือเดบิตลูกหนี้การค้าเท่ากับ 75,000 บาทตามราคาที่ขายนะคะ แล้วก็เครดิตขาย 75,000 บาทค่ะ ทีนี้ในส่วนของวิธี perpetual สำหรับขั้นตอนที่ 1 นั้น ไม่ได้มีความแตกต่างไปจากวิธี periodic นะคะ เราก็จะบันทึกโดยเดบิตลูกหนี้การค้าและเครดิตขายเหมือนกันค่ะ แต่ขั้นตอนที่ 2 สิคะ ในขั้นตอนที่ 2 นั้น วิธี perpetual จะบันทึกต้นทุนขายทุกครั้งเมื่อมีการขายสินค้า ดังนั้นเขาก็เลยต้องบันทึกเพิ่มขั้นตอนที่ 2 คือเดบิตต้นทุนขาย 50,000 เราต้องเอาตัวเลข 50,000 ที่เราคำนวณหาต้นทุนขายได้นะคะ แล้วก็เครดิตสินค้าลดลงเท่ากับ 50,000 ค่ะ เพราะนำสินค้าไปขายนั่นเอง ต่อไปเป็นวันที่ 20 ค่ะ มีการรับคืนเครื่องปรับอากาศนะคะ หลังจากที่ขายวันที่ 15 วันที่ 20 ลูกค้าก็เอาเครื่องปรับอากาศนั้นมาคืน สาเหตุที่มาคืนเพราะสินค้าชำรุดค่ะ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้ อันดับแรกหามูลค่าของรับคืนและส่วนลดค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เขาเอาสินค้ามาคืนกี่หน่วย ก็เอามาคืน 2 เครื่อง แล้วตอนที่ขายนั้นเราขายเครื่องละ 15,000 บาท เราก็เอา 15,000 บาทไปคูณค่ะ แล้วก็จะได้จำนวนเงินในส่วนของที่เป็นรับคืนและส่วนลด สำหรับในการวิเคราะห์หรือว่าทำการที่จะบันทึกในวันที่ 25 นะคะ ตอนนี้กิจการจะต้องเอาเงินไปจ่ายชำระค่าสินค้าให้กับเจ้าหนี้บริษัทรีดเรียบแล้วค่ะ ที่กิจการไปซื้อสินค้ามาในวันที่ 10 นะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะ เราต้องทำการสังเกตก่อนค่ะว่าในวันที่ 10 ที่เราไปซื้อเตารีดเป็นเงินเชื่อจากบริษัทรีดเรียบนั้น 10 เครื่อง ต่อมาวันที่ 12 กิจการมีการส่งคืนเตารีดกลับไปที่บริษัทรีดเรียบอีก 5 เครื่อง ดังนั้นข้อมูลตอนส่งคืนนะคะ เราอย่าลืมเอานำมาพิจารณาด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดที่พิจารณาจุดที่ 1 นะคะ ก็คือเช็คก่อนค่ะว่าในการซื้อสินค้าครั้งนั้นน่ะ และจากบริษัทนั้นกิจการนั้นเรามีการที่มีการส่งคืนไหม ถ้ามีเราก็ต้องเอามาพิจารณาด้วย ต่อไปขั้นตอนที่ 2 เราพิจารณาต่อไปว่า ถ้าตอนที่ซื้อสินค้าในวันที่ 10 มีเงื่อนไขอยู่ที่ 3/15 N/60 แสดงว่าในสเต็ปถัดไปเราก็ต้องมาพิจารณาว่าแล้วถ้าเขามาชำระในวันที่ 25 นี้ บริษัทจะได้รับส่วนลดเงินสดไหมนะคะ ทีนี้จะได้รับส่วนลดเงินสดหรือเปล่า เราก็ต้องเริ่มนับจากวันที่มีการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ คือวันที่ 10 เราก็นับให้มันอยู่ภายใน 15 วัน แปลว่าก็ตั้งแต่วันที่ 11 จนถึง 25 ถ้าเราชำระภายในระยะเวลา 15 วันนี้ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลด ผลปรากฏว่ากิจการชำระครบตรงตามที่กำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้คือวันที่ 25 ดังนั้นกิจการก็จะได้รับส่วนลดรับนะคะ ทีนี้วิธีการคำนวณหา เราจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆ แกะข้อมูลไปทีละส่วนนะคะ อันดับแรกเราไปเช็คก่อนค่ะ ว่าเราบันทึกเป็นเจ้าหนี้การค้าของบริษัทรีดเรียบที่ซื้อสินค้าไว้นั้นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ก็คือวันที่ 10 ค่ะ เราตั้งเป็นเจ้าหนี้ไว้ที่ 9,800 บาทนะคะ แล้วเราก็เอามาเป็นตัวตั้ง แล้วหลังจากนั้นในวันที่ 12 เราพบว่าเรามีการส่งคืนสินค้าไป 5 เครื่อง และเราทำการบันทึกเดบิตเจ้าหนี้การค้าลดลงนะคะ เพราะอะไร เพราะเราคืนสินค้าบางส่วนที่ชำรุดไปแล้วนะคะ ดังนั้นกิจการก็จะเอาตัว 4,900 บาทนั้นสำหรับรายการของวันที่
สำ
25 นะคะ มันเริ่มมีความซับซ้อนขึ้นอีกนิดเดียวนะคะ ดังนั้นเราจะค่อยๆแกะไปดังนี้ค่ะ
ในวันที่ 25 นั้น โจทย์บอกว่ากิจการจะมีการจ่ายชำระเป็นเงินสดให้กับบริษัทเจ้าหนี้รีดเรียบจำกัดที่ไปซื้อสินค้าใหม่ในวันที่ 10 นั้นแสดงว่ากิจการไปซื้อสินค้ามาในวันที่ 10 นะคะ โดยซื้อสินค้าเป็นเตารีดไอน้ำนะคะ จากบริษัทรีดเรียบนะคะ ซึ่งกิจการได้ทำการบันทึกไว้เป็นเจ้าหนี้อยู่ที่ 9,800 บาทนะคะ เราก็เอามาเป็นตัวตั้งว่าเรามีหนี้อยู่ที่ 9,800 บาท ต่อมาในวันที่ 12 นั้นพบว่ามีการส่งคืนสินค้าให้บริษัทรีดเรียบเป็นจำนวน 5 เครื่อง และกิจการทำการบันทึกลดเจ้าหนี้การค้าตามจำนวนที่ส่งคืนสินค้าไปที่ 4,900 บาท ดังนั้นในวันที่ 12 ที่มีการส่งคืนนั้นกิจการก็อย่าลืมเอายอดที่เราบันทึกเจ้าหนี้ลดลงนั้นนำมาหักออกก่อนนะคะ แล้วต่อจากนั้นเราจะพบว่าหลังจากหักส่งคืนนะคะ เราก็จะมีเจ้าหนี้คงค้างสุทธิอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาเราจะทำการตรวจสอบเช็คว่าในวันที่ 25 ที่จ่ายชำระนั้น กิจการมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดตามเงื่อนไข 3/15 N/60 ไหม ถ้าเราสามารถชำระภายใน 15 วันนับจากวันที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อวันที่ 10 อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 11 จนถึงวันที่ 25 กิจการจะได้รับส่วนลดเงินสดอยู่ที่ 3% ดังนั้นพบว่ากิจการมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดตามเงื่อนไข เพราะชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นส่วนลดรับที่กิจการจะได้รับคำนวณหาไง เราก็ต้องเอามูลค่าของหนี้ที่ยังค้างชำระหลังจากหักส่งคืนแล้วคือ 4,900 บาทนะคะ แล้วไปคูณอัตราเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 3% ดังนั้นกิจการจะได้รับส่วนลดรับอยู่ที่ 147 บาท สุดท้ายเราก็จะพบว่ากิจการจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เพียงแค่ 4,753 บาท เมื่อคำนวณขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปสู่การบันทึกบัญชีดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นวิธีแบบวิธี periodic กิจการจะเดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้า 4,900 บาทนะคะ และเครดิตจ่ายเงินสดลดลงแค่ 4,753 บาท ตามที่เราคำนวณได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะบันทึกบัญชีส่วนลดรับอยู่ที่
147 บาทค่ะ ทีนี้ความแตกต่างระหว่าง 2 วิธีนี้อยู่ตรงไหน บันทึกบัญชีที่อยู่ด้านเดบิตเจ้าหนี้การค้านั้นไม่มีความแตกต่างค่ะ บันทึกเหมือนกันคือลดบัญชีหนี้สินคือเจ้าหนี้การค้าลดลง แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดเท่ากับ 4,753 แต่สำหรับชื่อบัญชีที่เกิดจากการได้รับส่วนลดลับ ถ้าเป็นวิธี Perpetual จะบันทึกเข้าบัญชีสินค้าคงเหลือ 147 บาทค่ะ ดังนั้นนี่คือจุดที่แตกต่างระหว่างการบันทึกบัญชี 2 วิธีนี้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ คือวันที่ 30 เป็นการรับชำระเงินจากลูกหนี้นะคะ ที่มีการขายสินค้าให้เป็นเงินเชื่อในวันที่ 15 เหมือนกันค่ะ รายการอันนี้ก็ต้องเช็คเหมือนกัน เรากลับไปเช็คนิดนึงค่ะ ว่าวันที่ 15 นั้น กิจการมีการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ และกิจการตั้งบัญชีลูกหนี้การค้าไว้เท่ากับ 75,000 บาท เราก็เอายอด 75,000 บาทที่ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อในวันที่ 15 นะคะ มาตั้งเป็นลูกหนี้ค่ะ ต่อมาทำการตรวจสอบเช็คดูที่โจทย์อีกนิดนึงค่ะ เราพบว่าวันที่ 20 นั้นมีการรับคืนสินค้าที่ขายไปเนื่องจากสินค้าชำรุด และเราพบว่าเราบันทึกไปลดบัญชีลูกหนี้ลงแล้วเท่ากับ 30,000 บาทใช่ไหมคะ ทำไมลูกหนี้ลดคะ เพราะเขาเอาสินค้ามาคืนให้เรา 2 เครื่องไงคะ และเราก็จะนำรายการนี้ไปหักออกจากบัญชีของลูกหนี้การค้า เพราะเรามีการรับคืนและส่วนลดในวันที่ 20 หักออกไปเท่ากับ 30,000 บาทตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราหักกบลบกันเสร็จ เราจะพบว่ามียอดลูกหนี้คงค้างสุทธิเพียงแค่ 45,000 บาท ต่อจากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราจะทำการตรวจสอบและเช็คอีกทีว่าวันที่เราได้รับชำระเงินจากลูกหนี้นั้นเป็นไปตามเงื่อนไขคือ 2/10 N/30 ไหมนะคะกิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อวันที่ 15 ดังนั้นถ้าชำระภายใน 10 วัน โดยนับตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 ภายใน 10 วันนะคะ จะได้รับส่วนลดอีก 2% ผลปรากฏว่าเขาชำระวันที่ 30 ซึ่งตรงกับวันที่ 30 ที่เราทำการนับครบอยู่ภายในระยะเวลา ดังนั้นลูกหนี้รายนี้มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดจ่ายค่ะ เพราะชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นเวลาคำนวณหาส่วนลดจ่ายนะคะ เราก็จะเอายอดลูกหนี้ เราจะเอายอดหนี้สุทธิที่ยังค้างอยู่คือ 45,000 แล้วคูณด้วยอัตราส่วนลดอยู่ที่ 2% ก็อยู่ที่ 9,000 บาท และเราจะได้รับเงินสดจากลูกหนี้เพียงแค่ 44,100 บาทนะคะ ทีนี้วิธีการบันทึกบัญชี กิจการก็จะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสดเท่ากับตัวเน็ตสุทธิที่เราได้รับคือ 44,100 บาทนะคะ มาจากการที่เราคำนวณหาตรงนี้บันทึกไว้เป็นเงินสด และเราจะบันทึกส่วนลดจ่ายนะคะ เท่ากับ 900 บาทที่เราคำนวณได้ตรงในคอลัมน์นี้ และจะบันทึกบัญชีล้างบัญชีลูกหนี้ออกเท่ากับ 45,000 บาทนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธี perpetual หรือวิธี periodic จะบันทึกตอนรับชำระหนี้จากลูกค้านั้นบันทึกเหมือนกันไม่มีความแตกต่างกันนะคะ โดยเดบิตเงินสด เครดิตส่วนลด เดบิตส่วนลดจ่าย และเครดิตลูกหนี้ตัวเลขตามที่คำนวณได้เลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะเห็นว่ามันมีจุดสังเกตที่น่าสนใจก็ตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่มีการซื้อหรือขายสินค้าไปแล้ว และถ้ามีรายการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ อาจจะมีการส่งคืนในกรณีที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ หรือบางครั้งอาจจะมีการรับคืนในกรณีที่ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ อย่าลืมเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาทำการคำนวณแล้วค่อยหาส่วนลดรับหรือส่วนลดจ่ายที่จะได้รับอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าฟังรอบนี้ยังไม่เข้าใจก็อยากจะให้ลองฟังซ้ำแล้วก็ดูวิธีการคำนวณที่กัญญาณัฐทำไว้ให้ดูในคอลัมน์ที่เป็นช่องรายการที่เกิดจากการรับชำระหนี้หรือการจ่ายชำระหนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นตอนที่2แล้ว ก็อาจจะทำให้ทุกคนนั้นเกิดความเข้าใจเห็นถึงความแตกต่างระหว่างการบันทึกบัญชี Periodic และ Perpetual ขอให้ทบทวนบ่อยๆ และฟังซ้ำๆ ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ